ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม มอลินิว สเตเดี้ยม นะครับ ในศึก English Premier League นะครับ คู่ระหว่างนะครับ วูลฟ์แฮมป์ตันนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Tottenham Hotspur นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่นั่นบ้างนะครับ ลองพูดคุยกันนะครับ ทุกท่านทราบผลการแข่งขันไปแล้วนะครับ ว่า Wolves นั้นเอาชนะ Tottenham Hotspur ไปได้2-1 นะครับ ถ้าดูจากผลสกอร์นี้แทบจะไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นบ้างนะครับ เริ่มเกมมานะครับสเปอร์ทำได้ดีกว่านะครับก็ อย่างที่ทราบนะครับสเปอร์ได้ประตูออกนำเร็วนะครับตั้งแต่ช่วงนาทีที่2เลยนะครับขึ้นเกมมาจากทางด้านซ้าย เริ่มมาจากทางด้านซ้ายนะครับทางด้านของเบรนแดนจอห์นสันนะครับขึ้นไม่ได้ไปต่อไม่ได้นะครับก็ถ่ายบอลกลับมาที่ตรง หน้าผมมองผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นฮอยเบียหรือทางด้านของบิซูมาหรือบาฟซานะแต่รู้สึกจะเป็นบาฟซา ได้บอลนะครับแล้วเปิดเข้าตรงกลางนะครับจะให้ปอโลนะครับที่เติมขึ้นมาจากแบ็คขวานะนึกภาพตามนะครับปอโลตัดเข้ากลางมาแล้วนะครับแล้วบอลนั้นเลยหน้าเข้าไป เลยหน้าปอโลเข้าไปนะครับ เหมือนจะไม่ดีแล้วนะครับแต่ปรากฏว่ากลับกลายเป็นดีครับที่บอลไปถึงทางด้านคูโรเซฟกี้นะครับคูโรเซฟกี้ก็ยึกยักนิดนึงนะครับโยกเข้าซ้ายนะครับแล้วก็ก่อนจะไขว้ลูกหลังนะครับให้กับทางด้านของปอโลที่วิ่งอ้อมเขามานะครับมาเติมขึ้นมาแล้วปอโรก็เปิดกระแทกเข้าไปตามจุดนัดเลยนะครับ เบรนแดนจอห์นสันนะครับแหวกฝูงผู้เล่นของวูฟเข้าไปนะครับ กองหลังมีอยู่ประมาณ3คนนะครับแล้วตัวประกบที่วิ่งตามเขามาก็อีก1คนนะครับแต่ว่าเบรนแดนจอห์นสันใช้ความเร็วนะวิ่งตัดหน้ากองหลังแปเข้าไปนะครับ1-0นะครับผมรู้สึกว่าเกมนี้เอาละครับสเปอร์มาสวยจริงๆนะครับแล้วก็ได้เปรียบตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับตั้งแต่นาทีที่2นะ ความรู้สึกหลังจากที่ผมเห็นว่าสเปอร์ขึ้นนำนะตอนที่ดูอยู่นะผมรู้สึกว่าวันนี้เดี๋ยวสเปอร์น่าจะได้ลูกที่2ลูกที่3ซึ่งณวินาทีแรกนะครับที่ข่าวทางด้านของ เจมส์ แมดิสันเจ็บพักยาวไปผมยังรู้สึกเลยว่าวันนี้สเปอร์จะมาในรูปแบบไหน จะเอาซอนฮงมินนั้นลงมาเล่นแทนตำแหน่งของเจมส์ แมดิสันไหมหรือยังไงนะครับปรากฏว่าไม่ครับก็ใส่ทางด้านของฮอยเบียลงมานะครับ ความรู้สึกของผมนะครับที่เห็นฮอยเบียก็คงไม่มีมิดฟิลด์ตัวรุกแบบทางด้านของเจมส์ แมดิสันมาขับเคลื่อนเกมนะครับคอยที่จะดึงผู้เล่นหรือจ่ายบอลที่เหมือนกับแมดิสันทำได้นะครับก็เล่นยังไงก็ยังสงสัยอยู่นะครับแต่พอได้ประตูขึ้นนำผมมองว่าเดี๋ยวสเปอร์ก็จะว่าสเปอร์ยังเล่นแบบเดิมนะรูปเกมแบบเดิมแต่แค่ไม่มีมิดฟิลด์ตัวรุกตรงกลางใช้เป็นมิดฟิลด์3คนช่วยกันนะครับทำหน้าที่นะครับในแดนกลางนะครับบิซูมาบาฟซานะครับแล้วก็ฮอยเบียนะครับนอกนั้นเล่นเหมือนเดิมนะครับก็เกมก็ดูดีนะครับสำหรับสเปอร์ดูดีนะแต่ว่าพอไม่มีมิดฟิลด์ตัวรุกครับการที่จะกดดันแนวรับของวูฟนั้น มันทำได้ยากนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอหลังจากที่ได้ประตูออกนำไปแล้วกลับกลายเป็นวูฟครับที่พยายามกดดันเข้าใส่ทางด้านของสเปอร์นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ยิงนะแต่คนที่คอยบล็อกลูกต่างๆของสเปอร์ให้นั่นก็คือเบนเดวี่นะครับเบนเดวี่วันนี้ลงมานะครับแทนของวานเดอร์เฟนนะครับที่เจ็บทางด้านของ hamstring ไปนะครับก็ต้องพักยาวไปนะครับน่าจะหลังปีใหม่นะที่จะได้เห็นเขากลับมานะครับสำหรับอาการบาดเจ็บของฟานเดอร์เฟนนะครับ ก็เล่นได้ดีนะครับสเปอร์ก็คุมเกมได้ดีแล้วหาจังหวะโต้ได้ดีด้วยนะครับก็มีโอกาสได้ยิงนะครับส่วนทางด้านของวูฟ จังหวะสุดท้ายเท่านั้นครับยังขาดขาดเกินเกินอยู่นะครับยังไม่เข้าที่เข้าทางนักนะครับก็เลยกดดันของสเปอร์ไม่ได้นะครับก็มีโอกาสด้วยกันทั้งสองฝ่ายแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยนะทั้งสองทีมนะ ตรงกลางนะครับเข้มข้นมากนะครับสเปอร์นะครับมีทั้งบาฟซามีทั้งบิซูมานะครับ อย่างที่เราทราบนะครับแน่นอยู่แล้วนะครับแน่นจริงๆนะครับส่วนวูฟสู้ได้ดีมากนะครับแล้วผมชมเลยนะวันนี้ของเรมิน่านะครับนักเตะจากกาบองนะครับกาบอนนะครับ เล่นได้ดีมากนะครับคุมเกมตรงกลางของทางด้านวูฟได้ดีนะครับแล้วช่วยวูฟไว้ได้หลายครั้งมากนะครับการอ่านเกมของเขานะรู้ว่าทางด้านของสเปอร์จะต่อเกมยังไงทุกที่จะมีทางด้านเรมิน่าพัวพันอยู่นะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกทั้ง2ทีมเลยนะพละกำลังเนี่ยจะใช้ไปจนถึงท้ายเกมได้ยังไง เพราะว่าอย่างที่ทราบเทคนิคของแท็กติกของสเปอร์นะครับคือขึ้นพร้อมกันนะครับลงก็ลงพร้อมกัน คือวิ่งขึ้นไปเป็นก้อนลงก็ลงเป็นก้อนนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าใช้พลังงานเยอะมากนะครับ วูฟก็เช่นเดียวกันนะครับหลังจากเสียประตูทำอะไรไม่ได้ครับก็ต้อง pressing เข้าใส่สเปอร์นึกภาพออกไหมครับ แล้วสเปอร์ก็เป็นทีมที่ ครองบอลได้ดีนะครับขวาขึ้นไม่ได้ก็ถ่ายมาตรงกลางครับจากตรงกลางออกไปทางด้านซ้ายนะครับแล้ววันนี้ตรงมิดฟิลด์ตรงกลางก็เยอะด้วยนะครับมันทำให้การคุมเกมของสเปอร์ทำได้ดีนะครับแล้วแน่น แน่นด้วยนะครับคือวูฟพยายามโจมตีแล้วแต่ก็ยังติดแน่นอยู่นะครับแต่ว่าก็มีลูกออกด้านข้างสเปอร์แน่นโดยการที่หุบทุกอย่างเข้ามาอยู่ตรงกลางนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่บอลของวูฟนั้นโจมตีทางด้านข้างออกไปก็จะเป็นทางด้านของคูโรเซฟกี้บ้างนะครับหรือทางด้านฝั่งขวาเป็นคูโรเซฟกี้ฝั่งซ้ายก็เป็นจอห์นสันที่ลงมาช่วยแบ็คของตัวเองนะครับ นึกภาพออกไหมครับดังนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าเกมของสเปอร์นั้นใช้พลังงานเยอะมากแล้วก็แน่นมากจริงมันก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับวูฟทำอะไรไม่ได้ถนัดเลยนะครับ นั่นแหละครับมันก็เลยจบเกมครึ่งแรกไปแบบนั้นนะโดยที่วูฟนั้นมีโอกาสลากบอลเข้าไปนะฮะแต่ว่าก็ยังติดติดขัดขัดนะครับติดกองหลังบ้าง ไม่สามารถผ่านแนวตรงกลางของสเปอร์เข้าไปได้นะครับผมยังรู้สึกเลยว่าวันนี้ หรืออาจจะเป็นประตูเดียว ตอนจบครึ่งแรกนะผมยังรู้สึกเลยว่าหรือวันนี้แค่1ประตูของสเปอร์ก็เพียงพอแล้วกับชัยชนะนัดนี้นะครับ ครึ่งแรกนะครับจากที่ผมได้ดูนะฝั่งสเปอร์ผมอย่างที่ผมบอกนะครับผมชอบเบนเดวี่นะครับเล่นได้เหนียวแน่นจริงๆนะครับโอ้โหเหนียวจริงๆแล้วก็เข้าจังบอลจังหวะดีมากๆด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของวูฟผมชอบเรมิน่านะครับเรมิน่าอยู่ทุกที่นะครับที่จับจังหวะสำคัญสำคัญของสเปอร์ที่บอลกำลังจะเคลื่อนจากตรงกลางเล่นชิ่ง 1-2 สั้นๆนี่แหละครับแล้วบอลกำลังจะเคลื่อนที่ไปยังแดนหน้า เรมิน่าจะอยู่แถวๆนั้นตลอดนะครับไม่ตัดเกมก็พัวพันไม่พัวพันก็อะไรสักอย่างหนึ่งเล่นดีมากๆจริงๆนะครับ นั่นแหละครับจบครึ่งแรกไปแบบนั้นก็ยังคงเป็นสเปอร์นะครับที่นำอยู่1-0นะครับกลับมาในช่วงครึ่งหลังนะครับก็ยังเล่นกันแบบเดิมนะแต่ว่าเหมือนวูฟเนี่ยจะเร่งเกมขึ้นนะครับพยายาม pressing สูงเข้าใส่ทางด้านของสเปอร์เพื่อให้สเปอร์นั้นออกบอลเร็วนะครับแล้วก็จะเอาบอลกลับมาเพื่อโจมตี เล่นไปอยู่อย่างนั้นครับสเปอร์ก็ยังเหนียวแน่นอยู่นะ ผมรู้สึกเลยว่าสเปอร์ชุดนี้เหนียวจริงๆนะครับแต่อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ครึ่งแรกครับมันเป็นเรื่องของพลังงานจริงๆนะครับเพราะอย่าลืมว่าไม่ว่าจะเป็นปีกของตัวเองก็ดีนะครับ ขึ้นขึ้นเป็นก้อนครับลงลงเป็นก้อนครับ ดังนั้นเนี่ยความฟิตสำคัญมากๆเลยนะครับ จนกระทั่ง เล่นไปถึงนาทีที่70กว่าเนี่ย วูฟยังกดดันสเปอร์ได้ไม่ดีเท่าที่ควรเลยด้วยซ้ำผมยังรู้สึกเลยว่าอย่างที่ผมบอกครับวันนี้ รู้สึกเลยว่าประตูเดียวของสเปอร์น่าจะพอแล้ววันนี้นะครับแล้วสเปอร์เหนียวแน่นจริงๆกลาง3คนนะครับเหนียวแน่นจริงๆนะครับมันเลยทำให้วูฟไม่ถนัดเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวเริ่มทยอยกันเปลี่ยนตัวนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกนักเตะทั้ง2ทีมใช้พลังงานเยอะมากๆนะครับในเกมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งสเปอร์เองหรือฝั่งของวูฟเองนะครับวันนี้ใช้พลังงานสูงมากๆนะครับ จนกระทั่งเบนเนนจอห์นสันนักเตะของสเปอร์ครับล้มลงไปตะคริวก็ขึ้นจนไม่ไหวครับก็ต้องเปลี่ยนตัวออกไปนะครับส่งตัวสำรองลงมานะครับนักเตะหลายๆคนก็เริ่มทยอยถูกเปลี่ยนตัวลงมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบาฟซาเองก็ต้องออกไปนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกใช้พลังงานเยอะมากจริงๆนะครับแล้วผมรู้สึกว่าแท็กติกเนี้ยของสเปอร์ครับ ใช้ตัวสำรองคุ้มจริงๆนะ นึกภาพออกไหมคือวิ่งเต็มที่จนกระทั่ง7นาทีที่70 75ได้ผมรู้สึกว่า ก็แข็งแกร่งมากแล้วนะครับสำหรับนักเตะของสเปอร์ผมรู้สึกว่า วันนี้เล่นได้ดีแล้วนะครับคุมเกมได้ดีแล้วผมก็รู้สึกอย่างที่ผมบอกว่า1ประตูน่าจะพอนะครับเล่นกันไปจนนาทีที่80วูฟก็ยังไม่มีทีท่าเลยครับว่าจะทำอะไรทางด้านของสเปอร์ได้ นึกภาพออกไหมครับคือขึ้นมาก็ติดติดขัดขัดตัดเกมล้มลงไปสเปอร์ก็เล่นตามเกมไปเรื่อยๆครับจังหวะที่ช้าก็ดึงช้าครับเวลาได้ฟาวก็ดึงช้าครับจังหวะมีลุ้นก็ได้ลุ้นไปนะครับ มีอยู่ลูกหนึ่งช่วงท้ายๆเกมแล้วนะครับนาทีที่เกือบจะ90น่าจะเป็น88 89นะครับสเปอร์หลุดขึ้นมานะครับ แล้วจังหวะนั้นนะครับแตะไปแล้วแล้วก็เปิดไปให้ทางด้านของซองฮึงมินครับแต่ว่าบอลมันไม่บอลมันช้านะครับบอลเคลื่อนที่ช้าแล้วไม่ได้ไปข้างหน้านะครับซอนก็ไม่สามารถที่จะลากเข้าไปเพื่อที่จะทำอะไรได้นะครับก็ได้แค่แต่งบอลแล้วก็ตวัดยิงเร็วนะครับแต่ว่าบอลก็ไปติดกองหลังนะครับแต่ว่าบอลก็กระเด้งมาเข้าทางทางด้านของคูโรเซฟกี้ที่วิ่งเติมขึ้นมานะครับ คูโรเซฟกี้เนี่ยก็ลากไปทางด้านขวานิดนึงครับก่อนจะล็อกกลับมาแล้วเปิดย้อนกลับมาให้ รัสเซโซนะครับรัสเซโซก็ยิง นะครับยิง แต่ว่าติดมือผู้รักษาประตูของวูฟ ปัดออกไปได้นะผมรู้สึกว่าจังหวะเนี้ย ถ้าสเปอร์ได้ประตูก็คือเรียบร้อยปิดเกมนะครับปิดเกมแต่พอไม่ได้ผมก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าสเปอร์จะถูกตีเสมอด้วยซ้ำนะแค่เอาลูกตีเสมอนะครับผมยังไม่รู้สึกเลย ดูมาจนถึงตอนนี้ผมยังไม่รู้สึกเลยว่าสเปอร์จะถูกตีเสมอนะครับนึกภาพออกไหม คือแน่นจริงๆนะครับแนวรับของสเปอร์แล้วการเช็คไลน์ของสเปอร์ผมว่าทำได้ดี แต่อย่างว่านะครับช่วงท้ายแล้วครับแข้งขามันก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับสเปอร์ก็ขออภัยครับวูฟก็เปลี่ยนตัวลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วที่สำคัญหนึ่งในนั้นก็คือคนที่ <laughs> ลงมาเปลี่ยนทุกอย่างนะครับลงมานาทีที่เท่าไหร่ครับ87ครับ พาโบซาลาเบียครับลงมานาทีที่87ลงมานาทีที่87ครับผมยังรู้สึกเลยว่าเท่าที่ผมจับตาดูผมรู้สึกว่าเขาน่าจะเพิ่งได้บอลจังหวะนั้นจังหวะแรกด้วยซ้ำบอลเริ่มมาได้ยังไงนะครับเริ่มมาจากลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับแต่ก่อนหน้านั้นมันมีจังหวะมากมายนะมันมีจังหวะหนึ่งที่ คือเตะไปแล้วฟาวล์ไม่ฟาวล์อะไรก็ประมาณนั้นนะครับก็มีการโอ้โหวุ่นวายเลยช่วงนาทีที่90ผมยังรู้สึกเลยว่าเฮ้ย มันจะเป็นยังไงเกมวันนี้นะครับมันเริ่มมาสนุกมากๆในช่วงท้ายนะครับหลังจากที่วูฟได้ประตูตีเสมอจากจังหวะนี้นะครับ เริ่มมาจากการลูกทุ่มฝั่งซ้ายนะครับวูฟทุ่มมานะครับให้กับท่านของวางฮิชานะครับอยู่ทางด้านซ้ายนะวางฮิชาก็ล็อกนิดนึงนะครับก่อนจะตวัดให้กับมาทูสคุนย่า ที่รอเขาอยู่แล้วนะครับ ผมเอาจริงนะผมยังไม่รู้สึกถึงอันตรายเลยนะจนกระทั่งมาชุดคุนย่าเนี่ยเปิดเข้าไปแล้วเป็นพาโบซาลาเบียนะครับ วิ่งสวนเกาะแนวรับของทางด้านสเปอร์ครับวิ่งทะลุขึ้นมารับบอล ผมก็ยังไม่รู้สึกอะไรนะครับจนกระทั่งเขาวอลเล่เข้าไปครับผมยังงงอยู่เลยว่าวอลเล่เข้าไปได้ยังไงนะครับจนกระทั่งมาได้ดูภาพช้านะครับก็คือ มัทธิคุนย่าเนี่ยเปิดเข้ามาใช่ไหมครับนึกภาพตามเลยนะลูกลอยอยู่กลางอากาศนะครับ <laughs> ปาโบซาลาเบียนะครับกระโดดนะย้ำว่ากระโดดนะครับกระโดดแล้วเอาขาขวาเนี่ยพักบอล พักบอลเนี่ยแล้วบอลก็เป็นไปตามจังหวะเขาครับก็ลอยอยู่กลางอากาศ แล้วก็เป็นเขาครับ พอบอลมันเข้าลงมาถึงจังหวะที่เขาวอลเล่ได้เขาซัดเลยครับวอลเล่ด้วยซ้าย แต่สิ่งที่ผมพูดอ่ะมันเป็นภาพช้าใช่ไหมแต่จังหวะคือคิดดูนะ เอาง่ายๆผมไปลองทำท่าเขามาแล้วครับผมกระโดดใช้ขาขวาขึ้นไปทำท่าเหมือนเลยนะแต่ไม่มีลูกบอลนะครับกระโดดใช้ขาขวาขึ้นไปแล้วก็โดดลงมาแล้วก็ยิงทันทีนะ ยากมากขนาดทำกับลมๆอ่ะนึกภาพออกไหมครับกระดาษทำกับลมกำทำกับอากาศอย่างเงี้ยผมยังรู้สึกเลยว่าสุดยอดจริงๆลูกนี้ของทางด้านของพาโบซาลาเบียคู สุดสุดจริงๆนะครับ ผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรครับแต่สุดยอดนะครับน่าจะเป็นประตูประจำสัปดาห์ได้เลยนะครับคือกระโดดเกี่ยวด้วยขวานะครับแล้วก็วอลเล่ตูมเดียวหายเลยนะครับ ความยากของลูกนี้นะครับยิงยากอยู่แล้วนะครับอย่างที่2คืออะไรครับอย่าลืมนะครับว่าจังหวะนี้นะครับวูฟกำลังตามสเปอร์อยู่นะครับยังเป็น0-1อยู่นะครับ แล้วอะไรครับแล้วเป็นช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วนะครับเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วด้วยซ้ำตรงกลางของวูฟมีอีกหนึ่งคนรออยู่นะครับ ไม่เปิดหักเข้ามาตรงกลางนะ คุณว่าไงอ่ะถ้า คือรู้สึกไหมว่าถ้าวันนี้ถ้าลูกนั้นอ่ะพาโบซาลาเบียยิงไม่เข้าอ่ะผมรู้สึกว่า มันก็จะเปลี่ยนไปอีกแนวนึงเข้าใจไหมครับคือทำไมถึงไม่จ่ายเข้ามาตรงกลางแต่พอเขายิงเข้าทุกอย่างมันก็จบอะครับนึกภาพออกไหม <laughs> นั่นแหละผมแต่ว่ายิง คือมันยิงยากด้วยยิงสวยด้วยแล้วสุดด้วยนะครับลูกนี้ก็กลายเป็น1-1นะครับสำหรับวูฟกับทางด้านของสเปอร์พอมาเป็น 1-1 นะครับเข้าสู่ช่วงนาทีที่92ไปแล้ว ผมก็เลย ผมเซ็งแทนแฟนของสเปอร์นะแต่ผมก็เข้าใจนะว่าแต่เสียงเฮในสนามยังคงดังมากๆนะแล้วจังหวะต่อเนื่องมันยังไม่มีอะไรเลยครับคือสเปอร์ก็พยายามที่จะทำประตู ที่2ให้ได้นะสเปอร์ก็อยากได้3คะแนนครับ ต้องบอกเลยว่าสเปอร์ไม่ได้หยุดเล่นนะสเปอร์ก็ยังทำเกมรุกเข้าใส่ทางด้านของ วูฟนะครับแล้วมีจังหวะหนึ่งนะครับที่สเปอร์ได้ลูกฟรีคิกนะน่าจะประมาณ 94-95 แล้วครับเปิดเข้าไปเนี่ยผมรู้ว่าจังหวะนั้นลูกกระเด้งออกมาแล้วคงเป่านกหวีด แต่ผมเดาว่าเขาน่าจะทดจังหวะที่ทางด้านของวูฟอะไปฉลองไปเฮอะไรแบบนี้ครับน่าจะเป็นช่วงนั้นนะ นั่นแหละครับ ผมก็ยังรู้สึกเลยว่าสเปอร์อาจจะมีโอกาสได้ประตูนะครับแต่อย่างที่ผมบอกแข้งขามันก็อ่อนล้าอ่อนแรงไปหมดแล้วนะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่ บอลนั้นมาอยู่ตรงกลางนะครับทางด้านของวูฟถูกตัดเกมนะครับโดยทางด้านของผมไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะ แต่ตัดเกมนะครับนักเตะสเปอร์มาตัดเกมกลางสนามเลยก็โวยวายกันไปนะครับว่าประท้วงกันไปนะครับว่าวุ่นวายว่าแบบฟาวได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าวูฟ มีสติดีมากครับมีทางด้านของพาโบซาลาเบียนะครับไปยืนทิ้งตัวไปที่ทางด้านขวาของฝั่งตัวเองนะครับฝั่งของวูฟนะครับแล้วก็นักเตะของวูฟก็จับลูกบอลมันตั้งนะครับนิ่งๆเลยนะครับตั้งเสร็จปุ๊บ เปิดออกไปนะครับถามว่าแนวรับของสเปอร์เหม่อขนาดนั้นไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าวิ่งประคองมาได้แล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เข้าไปเบียดใกล้กับพาโบซาลาเบียที่เพิ่งลงมานะ แล้วก็เป็นเขานะครับโยก แล้วจ่ายอะไรก็ไม่รู้ครับจ่ายคมเหลือเกินนะครับ แล้วใครขึ้นมายิงครับ เลมิน่าครับ วิ่งทั้งเกมเลยครับวิ่งได้ยังไงผมยังไม่รู้เลยคือผมงงสภาพร่างกายของเรมิน่ามากนะครับวิ่งขึ้นมาจังหวะนี้แล้วยิงเข้าไปครับมันสุดปลายเท้าเขาด้วยนะจังหวะที่พาโบซาลาเบียเปิดเข้ามาตัดแนวรับของทางด้านของสเปอร์นะครับคือต้องจ่ายประมาณนั้นแรงประมาณนั้นเท่านั้นเลยนะครับแล้วก็พาโบซาลาเบียก็จ่ายได้ดีนะครับแล้วก็เป็นเรมิน่านะที่สอดขึ้นมาแล้วก็ยิงสวนทางด้านของวิคาริโอไปนะครับก็เรียบร้อยนะครับวูฟก็มาแซงเอาชนะสเปอร์ไปได้ในท้ายเกมนะ2-1นะครับ อย่าเรียกว่าช็อกแต่แฟนสเปอร์เลยคนดูอย่างผมผมก็งงครับ คือเรื่องที่ผมพูดมาไอ้ประตู2ประตูที่ของวูฟเนี่ยมันเกิดในช่วงประมาณ 6-7 นาทีสุดท้ายเท่านั้นเองนะครับ แค่นั้นเลยครับ คือทั้งเกมสเปอร์ทำได้ดีมาโดยตลอดนะครับเหนียวแน่นแต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับพอลูกมันเป็นจังหวะแบบนั้นขึ้นมาแล้ววูฟทำได้ดี ไม่เปลืองเลยนะครับไม่เปลืองเลยนะครับผมยังรู้สึกเลยว่าลูกที่ทางด้านของเรมิน่าหลุดเข้าไปครับน่าจะเป็นลูกหลุดลูกแรกทั้งเกมเลยนะ ที่ผมรู้สึกนะหลุดเข้าไปได้ยิงแบบนั้นนะครับ ใกล้ๆครั้งแรกเองทั้งเกมเลยครั้งแรกเลยนะครับแล้วเป็นประตู ครั้งแรกน่าจะเป็นของพาโบซาลาเบียที่ยิงเข้าไปน่าจะเป็นครั้งแรกอันนี้คือครั้งที่2ไม่เปลืองจริงครับแล้วก็ทำได้ดีนะครับสำหรับวูฟนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ แล้วก็เสียดายแทนแฟนๆของสเปอร์ด้วยนะครับก็วันนี้จริงๆแล้วไม่ได้เล่นแย่ ผมมองว่าสเปอร์ไม่ได้เล่นแย่เลยครับแต่ขาดมาดิสันไป แล้วก็มันเลยทำให้เกมมันกดดันวูฟได้ไม่เต็มที่นะครับถ้ามีเขาอยู่เนี่ยผมมองว่าเกมอาจ จะแตกต่างไปจากนี้นะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับกับการมีเขาหรือไม่มีแบบวันนี้นะครับแล้วก็อย่างที่ผมพูดมานานอยู่แล้วนะครับปัญหาของสเปอร์ที่ผมเห็นนะก็ กองหน้านะครับกองหน้าเท่านั้นเลยนะครับซอนไม่ใช่เล่นไม่ดีซอนไม่ใช่แย่นะครับแต่การพักบอลของซอนมันทำไม่ได้ด้วยสรีระร่างกายครับเขามีความคล่องเขาเอาตัวรอดได้อยู่แล้วครับแต่ว่าเกมมันจะไม่ไปต่อนึกภาพไหมครับถ้าซอนได้บอลซอนต้องเลี้ยงหนีกองหลังออกมาก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นศูนย์หน้าเขายังสามารถมีแรงปะทะนึกภาพออกไหมมีแรงปะทะขืนตัวเองไว้พลิกตัวพลิกจังหวะเล่นนะครับ ก็ไม่อยากจะให้นึกถึงนะครับ แต่ก็ต้องพูดถึงเขาอยู่ดีนะครับ ก็ถ้านึกถึงแฮร์รี่เคนครับ นั่นแหละครับ คล้ายๆแบบนั้นเลยนะครับ แล้วผมว่า มันหาไม่ได้อะครับ มันหาไม่ได้ที่ใครจะขายนักเตะแบบแฮร์รี่เคนให้กับสเปอร์นึกภาพออกไหมคือมันยากนะครับ ที่จะไปหานักเตะเก่งแบบเคนนะครับ ก็พูดไปอีกก็เสียดายอีกนะครับก็นั่นแหละครับ ก็รอดูนะครับว่ามกรานี้สเปอร์จะเอายังไงกับตำแหน่งนี้นะครับ จะยังไงหรือจะใช้ ริชาร์ลิสันต่อไป หรือจะใช้ทางด้านของซอนต่อไปก็แล้วแต่นะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับเราก็ได้แค่ส่งกำลังใจแล้วก็เอาใจช่วยสเปอร์นะครับ ก็ถือว่า คือถึงจะแพ้วันนี้แพ้2นัดติดอะแต่ผมว่าเดี๋ยวก็คงกลับมาสเปอร์ไม่ได้มี การเล่นที่ไม่ดีนะครับเกมรูปแบบเกมดีดีอยู่แล้วนะครับ แต่มันขาดแค่นี้ คือมันเป็นอย่างไงเห็นป่ะ คือเสียแมดิสันไปเสียฟานเดอร์เฟนไป มันส่งผลไหมส่งผลแน่นอนครับ นั่นแหละครับมันไม่ควรคือฟุตบอลก็เป็นแบบนี้แหละครับนั่นแหละครับก็เอาใจช่วยทั้ง2ทีมนะครับแล้วก็อย่างที่ผมทำคลิปไปแล้วนะครับว่า ทั้งแมดิสันแล้วก็วันเดอร์เฟนนั้นจะกลับมาก็นู่นเลยครับตอนช่วงหลังปีใหม่นะก็เอาใจช่วยทั้ง2คนนะครับแล้วก็เอาใจช่วยสเปอร์ด้วยนะครับเพราะว่าผมชอบรูปแบบการเล่นของสเปอร์นะ มันแตกต่างดีครับมันไม่เล่นเพื่อประคองอ่ะนึกภาพออกไหมคือเล่นเพื่อจะก้าวเข้าไปอีกขั้นหนึ่งการเล่นของสเปอร์วันนี้ผมมองว่าพวกเขากำลังยกระดับทีมตัวเองไปอีกขั้นหนึ่ง นะครับแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะก็เอาใจช่วยจริงๆนะครับจากใจนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ